มูลนิธิคุณพุ่มครับในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเพิ่นก็ได้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กออทิสติกและก็เด็กพิการรุนแรงนะครับที่มีครอบครัวที่มีฐานะยากจนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์นายนฤชาโคสาศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นประธานพิธีมอบทุนมูลนิธิคุณพุ่มในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีสนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่เด็กออทิสติกและก็เด็กพิการรุนแรงครอบครัวที่มีฐานะยากจนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์จำนวน175ทุนทุนละ 5,000 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 875,000 บาทเพื่อเป็นการซอยเหลือครอบครัวเด็กออทิสติกและก็เด็กที่มีความต้องการพิเศษที่ครอบครัวนะครับมีฐานะยากจนให้ได้การพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกายจิตใจให้สามารถซอยเหลือเจ้าของได้และก็ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกับเด็กปกติทั่วไปสำหรับในปี 2567 ครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนพรรณวดีได้ทรงประทานทุนให้กับเด็กและก็เยาวชนผู้พิการจากครอบครัวยากจนนะครับและก็ขาดโอกาสจากทั่วประเทศจำนวน 16,633 ทุนสำหรับมูลนิธิคุณพุ่มโดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนพรรณวดีทรงก่อตั้งโครงการทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและก็เด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2548 เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณพุ่มพระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนพรรณวดีและเพื่อช่วยเหลือให้เด็กพิการนะครับได้รับการพัฒนาสมรรถภาพและก็ได้รับการศึกษาที่ตรงตามความต้องการจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคลโดยได้จัดสรรให้ทุนการศึกษาแก่เด็กพิการทุกประเภทที่มีฐานะครอบครัวยากจนและก็ขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไปครับ